สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ค่ะ สีโปสเตอร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และวันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่อง วิธีการและเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์ และการเก็บรักษาอุปกรณ์ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามารู้จักมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ มาตรฐานส1.1 ค่ะ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวชี้วัดค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุ อุปกรณ์ สร้างงานทัศนศิลป์ ข้อที่ 2 ค่ะ สร้างงานทัศนศิลป์โดยการทดลองใช้สีด้วยเทคนิคง่ายๆค่ะ และจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ อธิบายวิธีการระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสีได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ วาดภาพระบายสีโปสเตอร์ โดยใช้วิธีการระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสีได้อย่างสวยงาม และสร้างสรรค์ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ชื่นชมและเห็นคุณค่าของงานวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรียนกันไปครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ในครั้งก่อนนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เยี่ยมเลยค่ะ เราได้เรียนรู้เทคนิคนะคะ วิธีการใช้สีโปสเตอร์ไปเยอะแยะกันมากมายเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าสีโปสเตอร์นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ มีลักษณะทึบแสงนั่นเองค่ะ แล้วบอกคุณครูได้ไหมคะว่า เพราะอะไรสีโปสเตอร์นั้นจึงทึบแสงคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะว่าสีโปสเตอร์นั้นมีแป้งผสมอยู่นั่นเองค่ะ แล้วบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเราควรที่จะเตรียมสีโปสเตอร์อย่างไรคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราควรเตรียมอย่างน้อย 5 สีนั่นเอง ได้แก่สีอะไรกันบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้แก่สีดำ สีน้ำเงิน สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าสีดำนะคะ เราใช้ทำอะไรเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สีดำนะคะ ก็ใช้สำหรับผสมเพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักนั่นเองค่ะ และสีขาวล่ะคะนำมาใช้ทำอะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สีขาวนะคะ เราก็นำมาใช้ผสมนะคะ เพื่อให้สีนั้นดูอ่อนลง ดูนุ่มนวลนะคะ หรือใช้สำหรับการตกแต่งแสงเงาในภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการและเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์ต่างๆเหล่านี้กันนะคะ บอกคุณครูได้ไหมคะว่ามีวิธีการและเทคนิคอะไรกันบ้างคะ ภาพแรกเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายสีแบบเรียบ ต่อไปค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายสีด้วยสีสดใสค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการระบายสีด้วยสีที่ผสมสีดำค่ะ ต่อไปค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เป็นการระบายสีแบบพื้นหลังสีอ่อน รูปข้างหน้าสีเข้มนั่นเอง และภาพต่อไปค่ะ ง่ายมากๆเลย เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายสีแบบแต้มสีเป็นภาพนั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายล่ะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต้องยกนิ้วให้แล้ว ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายแบบพื้นหลังสีเข้ม รูปข้างหน้าสีอ่อนนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าวิธีการและเทคนิคการระบายสีโปสเตอร์นั้นมีมากมายหลากหลายวิธีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนช่วยคุณครูบอกหน่อยได้ไหมคะว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์นั้นมีอะไรกันบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือกระดาษวาดเขียนนะคะ ใช้สำหรับเป็น ใช่แล้วค่ะ ใช้สำหรับเป็นวัสดุนะคะ รองรับในการวาดภาพระบายสีค่ะ ต่อไปขาดไม่ได้เลยก็คือ ใช่แล้วค่ะ คือสีโปสเตอร์นั่นเอง ต่อไปค่ะ จานสีค่ะ ใช้สำหรับผสมสีนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ พู่กันใช้สำหรับระบายสีนั่นเอง และ แก้วน้ำนะคะใช้สำหรับ ผสมสีหรือว่าล้างสีให้สะอาดนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย และสุดท้ายก็คือ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือดินสอและยางลบนะคะ ใช้สำหรับ ร่างภาพในการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ว้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนทัศนศิลป์ของเรากันอีกครั้งนะคะ และวันนี้ค่ะ เทคนิควิธีการระบายสีโปสเตอร์นั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราจะได้วาดภาพระบายสีโปสเตอร์ เทคนิคใหม่ๆกันต่อนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว นักเรียนเห็นกระดาษสีไหมคะ โอ้โห กระดาษสีเยอะแยะมากมายเลย เห็นสีอะไรกันบ้างคะ เห็นกระดาษสีโปสเตอร์ สีชมพู สีเขียว สีฟ้า แล้วก็ สีส้ม เห็นสีเหลืองด้วยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมเลย แล้วบอกคุณครูได้ไหมคะว่า กระดาษสีเหล่านี้นะคะ เกี่ยวข้องอะไรกับการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์คะ ไหนลองช่วยกันคิดซิ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ มาดูภาพนี้กันค่ะ จากภาพค่ะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นเด็กผู้หญิงนะคะ จูงแมวนะคะ น่ารักมากๆเลย เห็นนกด้วยนะคะ แล้วก็เห็นดอกไม้ที่ดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็เป็นภาพวาดระบายสีโปสเตอร์นั่นเองค่ะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพที่เห็นนี้มีลักษณะการระบายสีโปสเตอร์เป็นอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ช่างสังเกตมากๆเลยนะคะ เป็นการระบายสีโปสเตอร์บนกระดาษสีเหลืองนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ มาดูภาพกันต่อเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะ จากภาพนักเรียนเห็นอะไรกันบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพต้นไม้นะคะ แล้วก็เห็นภาพ นกนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะเป็นภาพวาดระบายสีโปสเตอร์ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าภาพที่เห็นเหล่านี้นะคะ ภาพนี้มีลักษณะการระบายสีโปสเตอร์เป็นอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีแดงนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และภาพต่อไปค่ะ ว้าว ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นักเรียนเห็นภาพอะไรคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นเจ้านกฮูกนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลย เห็นดวงจันทร์ด้วยนะคะ แล้วก็ เกาะอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพวาดระบายสีโปสเตอร์นั่นเองค่ะ และนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าภาพนี้ค่ะ มีการระบายสีโปสเตอร์อย่างไรคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีดำนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เราไปดูภาพทั้ง3ภาพนี้กันอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่1 ภาพที่2 และภาพที่3นะคะ ล้วนต่างก็เป็นภาพวาดระบายสีบนกระดาษสีนั่นเอง นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า วิธีการและเทคนิคต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าอะไรคะ โอ้โห มีคนเก่งตอบคุณครูถูกด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ซึ่งการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีนะคะ ถ้าเราต้องการพื้นหลังของภาพนะคะ เป็นสีเดียวเรียบๆนะคะ เราสามารถที่จะใช้สีโปสเตอร์วาดหรือว่าระบายบนกระดาษสีได้นะคะ กระดาษสีโปสเตอร์นะคะ สามารถระบายได้บนกระดาษทุกสีเลย แม้กระทั่งกระดาษสีดำค่ะ และนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าสีโปสเตอร์ค่ะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เราควรจะทำอย่างไรคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ เมื่อเราใช้เสร็จนะคะ เราควรที่จะรีบปิดฝานะคะ ให้สนิทนะคะ เพราะว่าเรานะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ ถูกอากาศเนี่ย สีก็จะแห้งแล้วก็แข็งนะคะ ถ้าสีแห้งแข็งนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำอุ่นละลายได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พู่กัน เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราควรที่จะทำอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เมื่อเราใช้พู่กันเสร็จนะคะ เราควรที่จะรีบล้างนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ ต่อไปค่ะ ภาชนะใส่น้ำนะคะ แล้วก็จานสีนั้น เมื่อเราใช้เสร็จค่ะ เราควรที่จะทำอย่างไรดีเอ่ย ยอดเยี่ยมมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ ภาชนะใส่น้ำและจานสีนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จนะคะ เราควรที่จะล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนั่นเองค่ะ และข้อควรปฏิบัตินะคะ นั่นก็คือ เราควรที่จะใช้พู่กันสะอาด หรือช้อนพลาสติกเล็กๆนะคะ ตักสีนะคะ จากขวดจะทำให้ไม่เกิดความสกปรกนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และการเก็บรักษาอุปกรณ์ เราควรทำอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ เป็นสีทึบแสง ดังนั้นค่ะ สามารถที่จะนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีใหม่ได้ และเมื่อเราใช้สีโปสเตอร์เสร็จนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะเก็บนะคะ อุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ระวังไม่ให้โดนอากาศและแสงแดดนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการและเทคนิคการระบายสีโปสเตอร์กันอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยนะคะ และมาสู่ช่วงกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของเราในวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์วิธีการและเทคนิค การระบายสีโปสเตอร์ในภาพและบันทึกลงในตารางดังนี้ค่ะ เราจะต้องมาร่วมกันสังเกตลักษณะการใช้สีนะคะ เทคนิควิธีการแล้วก็ความสวยงามที่เกิดขึ้นค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะให้เวลานักเรียนไปร่วมกันคิดวิเคราะห์ไปเริ่มกันเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ นักเรียนน่าจะมีคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย ดังนั้นค่ะ เราไปฟังแนวคำตอบพร้อมกันได้เลยนะคะ แนวคำตอบค่ะ ภาพที่1นะคะ ลักษณะการใช้สีนะคะ ดูแล้วภาพนี้นะคะ ก็มีลักษณะการใช้สีที่มีสีเข้มนะคะทำให้ดูแล้วมีน้ำหนักนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิควิธีการนะคะก็คือการระบายด้วยสีที่ผสมสีดำค่ะ และความสวยงามนะคะ ภาพนี้ก็มีความสวยงามนะคะ ภาพนั้นดูเข้มดูเด่นชัดนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่2นะคะ ภาพที่2เนี่ยมีลักษณะการใช้สีที่ดูแล้วมีสีสันที่สวยงามสดใสมากเลยนะคะ เทคนิควิธีการนะคะก็คือการระบายนะคะด้วยสีสันที่สดใสนั่นเองค่ะ และความสวยงามนะคะ แน่นอนค่ะ มีความสวยงามแบบดูแล้วมีสีสันที่สดใสนั่นเองค่ะ และภาพที่3นะคะ ภาพที่3นั้นมีลักษณะการใช้สีแบบเป็นการระบายลงบนกระดาษสีเรียบๆนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิควิธีการนะคะก็คือการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีนั่นเองค่ะ และความสวยงามนะคะ ก็คือภาพนี้นะคะก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่มีพื้นหลังเป็นสีเรียบๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห เยี่ยมเลย ตอบถูกทุกคนเลย แสดงว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรามาต่อกันอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันเลือกวิธีการนะคะ และเทคนิคการระบายสีโปสเตอร์ จากข้อความที่กำหนดให้ค่ะ แล้วเติมลงในแผนภาพความคิดค่ะ เรามาดูข้อความกันนะคะ โอ้โห มีข้อความเยอะมากๆเลย นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่าข้อความไหนนะคะที่เป็นวิธีการและเทคนิคการระบายสีโปสเตอร์บ้างคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ มีคำตอบกันแล้วใช่ไหม ดังนั้นค่ะ เราไปฟังแนวคำตอบพร้อมกันได้เลยนะคะ แนวคำตอบค่ะ วิธีการและเทคนิคในการใช้สีโปสเตอร์นะคะ ได้แก่ การระบายแบบเรียบ การระบายด้วยสีที่ผสมสีดำ การระบายแบบพื้นหลังสีอ่อน รูปข้างหน้าสีเข้ม การระบายแบบแต้มสีเป็นภาพ การระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสี การระบายสีแบบพื้นหลังสีเข้ม รูปข้างหน้าสีอ่อน และการระบายด้วยสีสันสดใสนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันทุกข้อเลยไหมคะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เราไปสรุปความรู้ความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีค่ะ ซึ่งถ้าหากเรานะคะต้องการพื้นหลังของภาพนะคะ เป็นสีเดียวเรียบๆนั้น เราสามารถที่จะใช้สีโปสเตอร์วาดหรือว่าระบายสีนะคะ ลงบนกระดาษสีได้ กระดาษสีโปสเตอร์นะคะ สามารถทำได้ทุกสีเลยนะคะ แม้แต่กระทั่งสีดำนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ และการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์นะคะ สีโปสเตอร์เป็นสีทึบแสงนะคะ สามารถนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีใหม่ได้ และเมื่อเราใช้สีโปสเตอร์เสร็จนะคะ เราก็ควรที่จะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระวังไม่ให้ถูกแสงแดดนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และมาสู่ช่วงภาระงานชิ้นงานของเรากันต่อเลยนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ตามจินตนาการ โดยระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีนะคะ พร้อมกับตั้งชื่อภาพด้วยค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะก็มีเกณฑ์การประเมินดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจเกณฑ์การประเมินกันแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย และนักเรียนพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมกันหรือยังคะ เตรียมสีกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม และคิดหรือยังคะว่าเราจะวาดภาพระบายสีลงบนกระดาษสีอะไรกันบ้างคะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมขนาดนี้เราไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันได้เลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ โอ้โห แอบเห็นนะคะ นักเรียนนะคะวาดภาพระบายสีได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็ยังมีการเลือกใช้นะคะ กระดาษสีสันสดใสมากเลยนะคะ มีทั้งสีแดง สีส้ม สีฟ้า สีเหลือง โอ้โห เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการและเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์ค่ะ ซึ่งสีโปสเตอร์นะคะเป็นสีที่ทึบแสงนะคะ สามารถนำแต่ละสีนะคะมาผสมกันให้เกิดสีใหม่ คล้ายกับสีน้ำได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะใช้สีโปสเตอร์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ได้อย่างมากมายหลากหลายวิธีเลยนะคะและเมื่อเราใช้สีโปสเตอร์เสร็จค่ะ เราควรที่จะเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อย และที่สำคัญค่ะ เราควรที่จะระวังไม่ให้สีโปสเตอร์นั้นถูกแสงแดดนั่นเองค่ะ และหลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้วาดภาพระบายสีโปสเตอร์ โดยการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนค่ะ ออกมานำเสนอผลงานของตนเอง ให้กับเพื่อนและคุณครูฟังโดยเพื่อนและคุณครูนะคะ ก็จะร่วมกันประเมินผลงานของนักเรียนนะคะ แล้วก็ร่วมกันชื่นชม และให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาผลงานของตนเอง ให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไปค่ะ ขอสองคนเก่งได้ไหมคะวันนี้ มีใครบ้างไหมเอ่ยที่อยากจะออกมาโชว์ผลงานให้กับเพื่อนและคุณครูฟัง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ได้เพื่อนคนเก่งแล้ว ปรบมือให้กับเพื่อนคนเก่งของเราด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะดังนั้นค่ะ ขอเชิญเพื่อนคนเก่งนะคะ ออกมานำเสนอผลงานให้กับเพื่อนและคุณครูฟังกันได้เลยนะคะ ปรบมือให้กับเพื่อนคนเก่งของเราอีกครั้งนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ผลงานของเพื่อนนะคะ มีความสวยงามนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสีนะคะ ได้อย่างถูกต้อง สวยงาม สร้างสรรค์มากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนักเรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนในวันนี้เลยนะคะ ที่มีความตั้งใจเรียนกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีภาพตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะคะ มาให้ชมกันค่ะ ภาพนี้ค่ะ โอ้โห สวยงามไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้นะคะ ชื่อภาพก็คือ ผีเสื้อและดอกไม้แสนสวยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสี สีเนื้อนั่นเองนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนได้นำเสนอผลงานการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเองดูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองค่ะ ให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไป แล้ววันนี้นะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนนะคะ คุณครูมีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบวัดความรู้ของนักเรียน นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ภาพใดคือการระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสีคะ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ ภาพในข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ วาดภาพระบายสีโปสเตอร์ ลงบนกระดาษสีแดงนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ และข้อต่อไปค่ะ ภาพต่อไปนี้เกิดจากการใช้สีโปสเตอร์ด้วยเทคนิควิธีการใดคะ ข้อที่ 1 ค่ะ การระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสี ข้อที่ 2 ค่ะ การระบายสีแบบพื้นหลังสีอ่อนรูปข้างหน้าสีเข้ม และข้อที่ 3 นะคะ การระบายสีที่ผสมสีดำค่ะ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะคำตอบก็คือข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ การระบายสีแบบพื้นหลังสีอ่อน รูปข้างหน้าสีเข้มนั่นเองค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดคือวิธีการใช้สีโปสเตอร์ที่ถูกต้องคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ปิดฝาให้สนิทเมื่อใช้เสร็จ ข้อที่ 2 ค่ะ ใช้พู่กันเปื้อนสี ตักสีจากขวด และข้อที่ 3 ค่ะ ผสมสีลงไปในขวดคะ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ เมื่อเราใช้เสร็จนะคะ เราควรที่จะปิดฝาให้สนิทนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการและเทคนิคการใช้สีโปสเตอร์ และการเก็บรักษาอุปกรณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไป เรียนนะคะในวิชาทัศนศิลป์ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะนำผลงานของนักเรียนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ไปเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางช่องทาง LINE ทาง Facebook ทาง Instagram หรือว่าทาง YouTube นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อไปค่ะ และสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ของเรานะคะ เนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ แต่การเรียนรู้ของเรานะคะ ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าแน่นอนค่ะว่ายังมีเนื้อหาที่น่าสนใจนะคะ รอนักเรียนอยู่นั่นเอง แล้วพบกับคุณครูกัญญาวีได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ